สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนเขยร้อยเอ็ดคนเก่าคนเดิม ขอนำพาพี่น้องพบกับรายการ อีสานพาเฮ็ด
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนสิพาพี่น้องมาเบิ่งการซ่อมทีวีนะครับ ยี่ห้อซันซุงนะครับ คล้ายๆ เลียนแบบชื่อว่าซัมซุง แต่บ่แม่นนะครับ อันนี้เป็นซันซุงนะครับ เป็นยี่ห้อน่าจะเป็นของจีนนะครับ ทีวีจีนนะครับพี่น้อง อาการของเขาที่มาก็คือ เปิดบ่ติด ไฟบ่เข้าเครื่องนะครับ ส่วนเขาสิเสียหายในส่วนใดแน่นั้น เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเปิดฝาหลังแล้วก็ตรวจเช็คอาการเสียไปพร้อมๆ กันเนาะพี่น้องครับ ส่วนเบื้องต้นที่พ่อใหญ่อ้วนได้ตรวจเช็คเบิ่งแล้วนะครับ ปรากฏว่าพบว่าฟิวส์นี่ขาดนะครับ ขาดในลักษณะดำนะครับ ขาดแบบนี้ ขาดผิดปกตินะครับพี่น้อง ถ้าฟิวส์ขาดแบบว่าบ่ไหม้ดำนะครับ ฟิวส์บ่ดำนั่นอาจจะเกิดว่าฟิวส์ของเขาชำรุดนะ เสียหายเองครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้อาการแบบช็อตดำปี๋ขนาดนี้นะครับ ตามตำนานตามประสบการณ์ที่เคยซ่อมมานะครับ ของผมและอาจจะเป็นช่างหลายๆ คนนำกันนะครับ คือภาคจ่ายไฟนะครับ น่าสิเสียหายอย่างรุนแรงนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมได้ถอดทรานซิสเตอร์สวิตชิ่งนะครับ ออกมาวัดเบิ่งนะครับ ว่าเขาเสียหายบ่นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการตรวจเช็คอยู่นะครับ วัดขา C กับ E นะครับ ข้างหนึ่งบ่ขึ้นนะครับ แต่ข้างหนึ่งขึ้นนิดนึงนะครับ นั่นนะครับ เห็นบ่ครับ อีกข้างสลับไปข้างหนึ่งขึ้นนิดนึงนะครับ อีกข้างหนึ่งบ่ขึ้นนะครับ นอกนั้นก็วัดเบิ่งก็ปกตินะครับ ตัวนี้สันนิษฐานได้ว่าขา C กับขา E ของทรานซิสเตอร์สวิตชิ่งตัวนี้นะครับ รั่ว บ่ทันถึงขั้นว่าช็อตแบบเต็มรูปแบบปานใดนะครับ อาจจะแบบว่ารั่วถึงกันนะครับ ก็สามารถเฮ็ดให้ภาคจ่ายไฟเสียหายได้คือกันนะครับพี่น้อง เอาละครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเสียบปลั๊กเบิ่งนะครับ นั่นละครับพี่น้อง พี่น้องเห็นหรือยังครับ C ตัวนี้นะครับ เขาสิทำหน้าที่จับขา C ของไอ้ทรานซิสเตอร์สวิตชิ่งตัวเมื่อกี้นะครับ ลงกาวนะครับ เมื่อขา C นะครับ ที่มี C ตัวนี้ลงกาวอยู่นะครับ ช็อตถึงกันได้นะครับ ซึ่งก็เป็นเหตุให้ฟิวส์นั้นขาดได้ในทันทีเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าลัดวงจรแบบเต็มๆ เลยนะครับ และนี่ก็คือ C เซรามิกตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวที่ช็อตนะครับ ตัวเลขที่สกรีนอยู่ตัวถังของเขาก็คือ 681 นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปหาเอา C นะครับ มาใส่แทนตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วผมจึงสิเช็คเบิ่งภาคจ่ายไฟอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่าเขามีตัวอื่นเสียหายอยู่อีกหรือบ่นะครับพี่น้อง แต่ว่าผมมันหาเบิ่งแล้วบ่มี 681 นะครับ ผมก็เลยใส่ 821 นะครับ แทนนะครับ ซึ่งเป็นค่าใกล้เคียงกันนะครับ ก็น่าสิแทนกันได้อยู่เนาะครับพี่น้อง แต่ว่า C นะครับ เลขท้ายนี่ห้ามผิดกันนะครับ เลขท้ายนี้ต้องคือกัน เลขหน้าอาจสิผิดเพี้ยนกันเล็กน้อยบ่เป็นหยังครับ แต่ว่าเลขท้ายนี่ถ้าผิดกันก็คือไมโคร ค่าไมโครของเขาสิเพี้ยนเลยนะครับ แล้วก็สิมีผลกับการทำงานที่เราใส่เข้าไปนะครับ บางทีอาจจะเฮ็ดให้อุปกรณ์นั้นร้อนหรือว่าช็อตเสียหายได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่เข้าไปแทน C ตัวที่ช็อตเสียหายไปเมื่อกี้แล้วนะครับพี่น้อง นี่คือสวิตชิ่งตัวที่เสียหายนะครับ เบอร์ของเขานะครับ 2SC 5287 นะครับ ตัวที่ผมสินำมาแทนนะครับ นั่นก็คือเบอร์อื่นนะครับ เบอร์นี้มันผมบ่มีพอดีนะครับ ผมเลยใส่อีกเบอร์หนึ่งนะครับ แต่ค่าทนโวลต์กระแสก็สิพอๆ กันนะครับพี่น้อง นี่คือเบอร์ของเขานะครับ 2SD 1883 นะครับ ซึ่งผมได้นำมาทดแทนนะครับ และผมก็ใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมสิพาพี่น้องไปลองเบิ่งไฟ 100 ซะก่อนนะครับ ผมสิยังบ่ทันปล่อยไฟสูงนะครับ คือไปเช็คไฟ 100 เช็คพันซะก่อนนะครับ ถ้าทุกอย่างสมบูรณ์แล้วผมจั่งสิทำการใส่ฮอเข้าไปแล้วครับ เปิดเครื่องให้ทำงานนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการค่อมหลอดไฟนะครับ ไว้ที่ตำแหน่งขา C กับขา E นะครับ ของตำแหน่งฮอเอานะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำการเสียบปลั๊กนะครับ เปิดเครื่องแล้วก็เช็คเบิ่งไฟ 100 นะครับ ถ้าไฟ 100 หรือไฟ V บวกนี่มาปกติแล้ว บ่มีหยังผิดพลาดแล้วนะครับ ผมก็จั่งสิได้ทำการใส่ฮอเอานะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือต้องเช็คพันนำนะครับ พัน 15625 นะครับ ต้องเช็คเบิ่งก่อนว่ามาหรือยังนะครับ ถ้าบ่มีพันตัวนั้นเครื่องก็สิเปิดบ่ติดคือกันนะครับพี่น้อง ตอนนี้ไฟ 100 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับ บัดทีนี้เรามาเบิ่งขั้นตอนการเช็คพันกันนะครับ ตอนนี้ผมสิได้ทำการเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ขา B ของฮอเอานะครับ ตอนนี้พัน 15625 นะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ก็คงสิบ่มีปัญหาอีหยังอีกแล้วนะครับ ก็ต่อไปผมก็สิได้ใส่ฮอเอาเข้าไปแล้วครับ เปิดเครื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิบ่มีหยังหลายนะครับ ก็คงสิแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับ ที่ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่อ้วนตลอดมานะครับพี่น้อง
และช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือคุณวัลลภด้วยนะคะ เราไปกันต่อค่ะ เรื่องของฝุ่น PM 2.5 เรียกได้ว่าพอหน้าหนาวแบบเนี้ย เราต้องกลับมาพูดถึง PM 2.5 กันทุกปีเลยพี่อาร์ม คุณผู้ชมคะ
อากาศมันนิ่งอะ
ไม่ใช่เรื่อง
พี่น้องครับ เป็นจั่งใดแหน่ครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และกดหมากกระดิ่งติดตามให้นำแหน่เด้อครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ